สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ก็มีข่าวข่าวเยียวยาเงินเยียวยาเช่นเคยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ถ้าเปลี่ยนสถานะ เป็นสีเขียวแล้วนะคะ ใน เว็บที่เรายื่นไปนะคะ ยื่นเกี่ยวกับการรับเงินนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเราก็จะได้นะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ อย่าลืมตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันนะคะ วันนี้นะคะ หลังโอนเงินเยียวยา หนึ่งหมื่น บาทให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครั้งแรกนะคะ เพิ่ม แปดแสน คนค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ เช็คเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี้นะคะ จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ โดยลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ของเราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ เท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะยกเลิกการลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์เปลี่ยนแปลง ข้อมูลในการรับสิทธิ์และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทางด้านนายระวันแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้านะคะ ถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะ จากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ณ ขณะนี้นะคะ มีผู้ผ่านเกณฑ์ละ สิบเอ็ด ล้านคนนะคะ ระบบจะได้โอนเงินเยียวยาแล้ว แปดจุดหก ล้านคนนะคะ เหลืออีก สองจุดสี่ ล้านคนนะคะ ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ ขณะที่นายธนากรนะคะ วังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในวันที่ ห้า พฤษภาคมกระทรวงการคลังได้ย้ายจุดรับเรียกร้องนะคะ ร้องเรียนนะคะ เกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนี้นะคะ จากเดิมที่บริเวณใต้ทางด่วนริมคลองประปานะคะ ด้านข้างกระทรวงการคลังนะ ไปเป็นที่กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์นะคะ ซึ่งห่างจากกระทรวงการคลังประมาณ สองร้อย เมตรแทนนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนนะคะ อย่างไรก็ตามวันที่ ห้า กระทรวงการคลังได้โอนเงินให้ผู้รับสิทธิ์เพิ่มอีก แปดแสน คนนะคะ ส่วนที่เหลือจะโอนในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งหากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับวิธีตรวจสอบสถานะง่ายๆว่าได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ นะคะทันทันทีเพียง ทำตาม สาม ขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เข้าเว็บไซต์นะคะของ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะคะ เลือกเมนูตรวจสอบสถานะแถบสีเทานะคะ กรอกข้อมูลส่วนตัวอาทิ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และวันเดือนปีเกิดของท่านนะคะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังผู้ชมที่รับฟังรับชมข่าวสารนะคะ ที่ออยนำมาเสนอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ